ดีค่ะกลับมาพบกับเม เอ็ม เอ ว อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเล่น เกม Drive Play นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าจะเป็นไปยังไงนะคะ อ่ะเข้าไปเลยค่ะ เลยนะคะ ช่วงนี้อ่ะ แบบ กล่องข้อความมันเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ใช่กล่องข้อความอ่ะ กล่องเตือนอะไรมันไม่ใช่อ่ะ ประมาณ ต่ำสุดก็ประมาณหกสิบ เยอะสุดสองร้อยอะอะไรประมาณนี้ เออเข้าไปแล้วแบบอึ้งแต่แบบไม่ใช่เรื่องของเราเดี๋ยวเขาโพสอะไรประมาณนี้ นี่นะเราเปลี่ยนหน้าแล้วมันสวยมาก อ่ะเราจะไปถอดแว่นให้ดูนะ ปากจืดมากแต่มันก็น่ารักนะอี <laughs> ไอ้โยนี่ก็จะมาดูเรื่องของเรากัน อะไรเนี่ยฉันหมดตังไปกับทำตาทำบ้างทำปอก ทำพีปอกไปแล้ว จ้ะ เอาอะไรอีก เฮ้ย นี่นะ ก็เข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้ว แล้วเราจะมาถอดแว่นกันนะ ไหนมันอยู่ไหนหนึ่งหนึ่งหนึ่งดูหน้าอันแท้จริงของเรานั่นเอง อ๋อมันน่ารักใช่ไหมล่ะไม่ต้องบอกก็ได้นะโอ้ยไม่ใช่แหละน่ารักไหมถ้าน่ารักอ่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ อ่ะมาแต่งตัวใหม่กัน นี่เมื่อวานก็ไปสุ่มอ่ะได้ชุดนี้ อยากรู้ว่ามันเข้าไหม เดี๋ยวเราจะลองใส่พวกเนี้ยว่ามันจะเข้าไหม อ่ะเดี๋ยวดูมันจะเข้าไหม มันเหมือนชุดว่ายน้ำเลยอะไรประมาณนั้น เออดูดิ ดูดิ มันเสื้อได้ดิ มันทุเรศอ่ะแล้วไปประกวดเออแต่เขาใส่คือถ้าดำชุดว่ายน้ำอ่ะมันจะคือมาก เออนี่นะสวยมากเลยอ่ะก็ไม่ได้อ่านมานานก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะ อย่าสงสัยว่าทำไมเราชอบใช้ไอ้สอนตัวเนี้ย แต่มันสวยดีนะพื้นหลังนอกนั้นมันไม่สวยอ่ะถือขยับก็ตามดูดิ มันมันวงกลมเกินไม่ชอบเท่าไหร่ นี่ไม่ใส่ดีกว่า ไม่เอาไม่สวย ไม่สวย ถือไม้กระทากัน ถือนี้มันเหมือนคนญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวให้มันกลับมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ยอ่ะ นี่เลยนี่ไหมเว้ยทุเรศมาก ตรึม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  ตรึมถือลูกโป่งก็ได้อะลูกโป่งมีสองอันนะเนี่ย นี่ชุดนี้เราไม่เคยใส่เลย เฮ้ยสวยดีนะเปลี่ยนตาแล้ววะเอออะไรประมาณนั้น อะไร นี่น่ารักฟุ้งฟิงใช่ไหมล่ะไม่ต้องบอกก็รู้จะบ้าเลย เออฉันคือราชินีเอ้ยไม่ใช่นะ ใส่นี้บนหัวนะคะมันอาจจะดูรกรุงรังแต่มันก็น่ารัก เฮ้ยไม่ใส่นี้บนหัวดีกว่านี่ปักเจอเนาะ ใส่ดีกว่า โอ้ยสวยอ่ะ อ่าบันทึกนะคะ ก็ได้เห็นหน้าที่เราแบบ ทำมาใหม่นะคะ มันก็สวยมาก เราจะให้ดูนะแบบทุกภาพมันจะยีฟันออกมาแล้วมันทุเรศมากอะไรแบบนี้ แต่มันก็สวยเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ก็ดับตาไม่ชอบเท่าไหร่ อันนี้นะ โอ้โห ดูปากสิคะ ทำไมปากเธอเป็นอย่างนั้นแล้วก็อย่างนี้นะ มันไม่สวยอ่ะโอ้เดี๋ยวดู มันจะสวยสักอันปะเนี่ย เอ้า no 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 เฮ้ย เอาไหนดี ราชินีไม่บอกท่าพวกนี้หรอก ราชินีต้องภาพนี้ไหมไม่เอาราชินียืนเฉยๆดีกว่า ดำรำรำ ลำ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  รำเรอแต่แค่นี้ก็มีเยอะจะตายไม่เถอะ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยโอ้ยนอ จากที่เรามีกิจกรรมในเดินนั้นไม่เคยมาเล่นเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะไม่จัดอะไรอีกเช่นเคยเลยนะ จะลบแล้วหนึ่งสองลบ มันไม่มีคนมาเล่นนะ อะไร นี่นะ มันคืออะไร มันลบตัวแล้วนะคนเนี้ย เปลี่ยนตาหรือยังจะลบตัว ลบตัวหรือยังอะ ลบแล้วเห็นไหม คนนี้น่ารัก เอ้า ลบแล้ว โอ้ ขนาดสวยขนาดนี้ ตอนนี้เรามีใจน้อยนักน้อยน้อยแห่งน้อยแห่งน้อยสามร้อยอยู่เลยนะ อะไรอีกเนี่ย อัปเดตอยู่นั่นแหละ กลับมาดูว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ขอบคุณอะไร สวัสดี ส่งใครส่งจะ ให้เขาได้ได้บ้าง เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ขอบคุณมาก ใครเนี่ย ใครเนี่ย ทำไมมันน่ารักเช่นนี้ นะขอบใจที่ส่งให้แต่เราส่งคืนนะเป้งนี่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเอ่อใน YouTube เราก็คือ เมเพชรหญิงละเพนะคะ ก็อะไรประมาณนี้นี่สินค้าลดราคา <gasps> เพื่อนคุณจะได้รับฟรีโอ้ยส่งให้เพื่อนเหรอโอ้ยส่งให้เพื่อนดีจะบ้าเลย อือหือ มันลดอ่ะ ดูดิ ลดแต่ไอ้นั่นอ่ะ หรือไม่ลดบ้างล่ะท่านเธอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของหายไปไหนหมด เดี๋ยวนะ ดูนี่ ดูสิ ก็สวยดีเหมือนกันนะ สวยสวยไปดูในนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง ตอนหน้ามันมีของบางอย่างพันเดียว เอ้ยศูนย์บาทอะไม่ให้ศูนย์ฟรี จะบอกว่าอันไหนนะ อุ้ยสวยจุง ไหนดูผมสิ เฮ้ย อยากได้ปีกอะ เฮ้ยน่ารัก อ้าวนี่ไงที่เราสุ่มอ่ะ โอ้ยมีชุดไหนสวยเลย ดูข้างบนเนี่ย ทำไมเขาแต่งออกไปปันข้าวมากเลยดู นี่อันไหนเนาะเออใช่ อันนี้เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เขาสุ่มเองเนาะอันนี้อันนี้สุ่มฟรี แล้วเราได้อะไรมา ไปดูกัน นี่เราได้ไอ้นี่มา มันสุ่มราคาแต่เราไม่ได้สุ่มนะ มาได้ฟรีอะไรประมาณนี้มันไม่เข้าเลย แล้วเรากดบ้านใครเนี่ย เออ ใครชอบหลงบ้านวะ ใครอ่ะบ้านสวยจังเลยแต่ เฮ้ยแต่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยสวยจริงๆโอ้บ้านสวยอ่ะ เฮ้ยสวยจริงๆนะคะบอกเลยค่ะตามตรงเลยค่ะ <laughs> วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะมาแนะนำตัวที่เราไปซื้อ ใน นี่มาใหม่นะ นี่ตอนนั้นมันลดราคาหนึ่งหมื่นนะคะตอนแรกเราจะซื้อวันนี้แต่มันดูยังไงอะ อะไรอย่างนี้เราจะซื้อตกลงกันที่ไปเลยอะไรประมาณนั้นโอ้ โอ้โหหน้านี้มันช่างอลังการ ใครที่อยากหาฉันมาหาฉันได้ที่ เอ่อที่ไหนกันดีจำไม่ได้แล้ว บ๊ายบายบอกแล้ว
กรอกน้ำยังอ่ะหมี
บ๊ายบายเจอกัน